ต้องเชือดแม่ไก่เอามาแกงฝ่ายยายอกแห้งนมเหี่ยว ส่วนแม่ไก่ได้ยิน น้ำตาลินไหลโลดไหลลดเลี้ยววกวน ไหลกันไปปนกับน้ำเยี่ยว จึงแยกลูกเข้ามาตุกอกละไม้แม่ตกก่อนตาย พรุ่งนี้แม่จะต้อง มาตายไม่ต้องมาตายขึ้นเขียว เจ้าตัวใหญ่เจ้าสายกวาด เจ้าอยากเกี่ยวกาดน้องๆจงปกครองดูแล อย่ามัวลังแกแย่งข้าวเหนียว
ตึง
ควายลูกไก่ทั้งเจ็ด มันดังถูกเด็ดดวงจิต
โต
เลยพากันโดดไปคนละทิศโดยที่ไม่คิดของเกี่ยว ได้อ่านนิตงของใจและประเสริฐลูกไก่ไปเกิดเป็นใครเกี่ยว
เด็กเด็ก โอ้ยฟังมาตั้งนานใช่ไหม
มันมีตอน